ก็มาดูกันนะครับ ตู้คาราโอเกะแบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมก็ อนุรักษ์ไว้นะฮะตัวนี้อนุรักษ์ไว้ดูนี่แหละนะครับวันข้างหน้าเนี่ย อีกวัน ยี่สิบสามสิบ ปีก็จะได้ดูว่าเมื่อก่อนเราเคยทำตู้แบบนี้ นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่เป็นรุ่นใหม่ๆมานะครับ อันนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับ นี่นะครับเป็นตู้คาราโอเกะนะครับ ข้างบนนี้นะฮะ นี่ที่ทำมาใหม่เนี่ยที่ทำมานะครับแบบใหม่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นลำโพงเบสนะครับ เบสกับกลางจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เบสเนี้ยจะใช้อยู่ ดอกสิบห้านะครับดอกสิบห้า นะครับเบสกับกลางอยู่ตรงนี้นะฮะขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหลมนี่แหละครับแหลมก็จะใส่ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นเครื่องนะครับเครื่อง ปกติก็จะเป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะอยู่ตัวหนึ่งชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น power นะครับ power ตัวนี้อนุรักษ์ power รุ่นเก่าหน่อยนะครับ power ตัวนี้นะครับผมใช้มาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ทำคาราโอเกะใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเสียงก็รู้สึกว่าเสียงดีมากเลยนะครับตัวนี้ใช้มา ทนนะฮะทนจริงๆนะครับตัวนี้ นะฮะนี่คือ power นะครับ ก็พอดีวันนี้ผมก็ไปซื้อปีปีใหม่มาใส่ตัวใหม่มามาใส่นะครับมาเล่นดูใหม่นะครับ อ่ะก็ไปซื้อปีตัวนี้มานะ ปีตัวนี้ก็ปีทั่วๆไปนี่นะครับซื้อมาอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะเล่น ยู เอส บี ได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์นะครับท่านไมค์ไมค์ตัวนี้ผมเอามาทดลองเฉยๆครับ เอามาทดลองนะฮะเพราะว่า ไมค์ที่ใช้เนี่ยบางทีเนี่ย มันก็เราเราก็ต้องเลือกหน่อยใช่ไหมครับตัวนี้ ไมค์ตัวนี้นี่ครับไมค์ไมค์ทดไมค์ทดสอบนะครับผมใช้ เออไมค์ตัวนี้มันมันมัน ตู้คาราโอเกะเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันหล่นมันอะไรเนี่ยไมค์จะชอบเสียบ่อยใช่ไหมครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อมัน ซื้อมาหลายตังค์อยู่ <laughs> ก็เลย ก็เลยต้องเดี๋ยวไปเอาตัวใหม่มาใส่นะครับเอาใส่ตู้คาราโอเกะเนี่ยถ้าไมค์ลอยนี่ก็จะใช้อยู่ประมาณราคา สองพันนะครับ สองพัน สองพัน ต้นๆนะครับหรือไม่ก็ พันปลายๆนะฮะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรามาปรับมาจูนมา mix นะครับให้ได้ ให้ได้แค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยมาลองดูนะครับ power ตัวนี้นะฮะ โอ้นานแล้วนะครับ power ตัวนี้นะฮะ power ตัวนี้นานแล้วครับ อ่าปีตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับยืมมานะครับเอามาทดสอบไม่ใช่ยืมนะครับของผมนี่แหละนะครับไมค์ตัวนี้เอาไว้ออกงานนะครับงานคาราโอเกะนะครับงานคาราโอเกะที่ งานเครื่องเสียงนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้ นะวันนี้เอามาทดลองดูนะครับ มาทดสอบมาทดลองดู นะฮะ ส่วน ในการที่ มีอยู่ปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งนะครับที่ ผมนะครับครั้งที่แล้วผมก็ ผมที่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับบอกว่า ห่างแค่หนึ่งคืบมาไม่ไม่ไม่หอนนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นผม ตัดนะครับตัดคลิปแล้วเอาลงไปนะครับผม มันเป็นมันมีลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าผมวันนั้นผมโชว์นะครับโชว์เกี่ยวกับซาวเพลงนะฮะเพลินผมเอาซาวเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์เข้าไปเนี่ยเขาก็จะฟ้องว่าลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยลงลบออกนะครับพอลบออกแล้วเอาเข้าใหม่นะฮะ หยิบแท็กผิดนะครับตัดผิดนะ <laughs> แต่ผมต่อให้แล้วนะครับผมต่อให้แล้วนะครับดูคลิปสั้นๆนะครับดูคลิปดูคลิปสั้นๆนะครับที่บอกว่าไม่ห่างแค่หนึ่งคืบนะครับไม่หอนนะนะฮะดูคลิปสั้นๆได้นะครับใช้ได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมมาดูตู้คาราโอเกะกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีตัวหยอดเหรียญใช่ไหมครับ ตัวหยอดเหรียญนะฮะเราก็จะหยอดเหรียญตรงนี้นะครับมีช่องหยอดเหรียญนะช่องหยอดเหรียญลงไปนะครับ ห้าบาทก็ได้หนึ่งเพลงสิบบาทก็จะได้สองเพลงนะครับเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าเป็นห้าบาทกับสิบบาทเนี่ยมันก็จะเป็นสองช่องนะฮะสองช่องนะฮะแต่ว่าหลังๆมาก็เลยใส่ช่องสิบบาทเลยนะฮะหยอดสิบบาทนะครับจะได้สองเพลงนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนซาวนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบดูนะทดสอบการนี่ดูนะครับวันนี้ซาวนี่ขออนุญาตใช้ซาวที่ ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมจะใช้ซาวของตัวเองดีกว่าเนาะซาวของผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวมาเปิดตรงนี้นะครับคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่าเป็นซาวผมเองนะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต test ไมค์ก่อนนะครับ
เช็คเช็คทดสอบเช็คเช็ค เช็ค เช็คเช็คเช็ค ทดสอบเช็คเช็ค เอฟเฟกต์เยอะไปไหมครับ เช็ค one เช็ค two เช็ค เช็ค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  แต่ว่าถ้า ร้องแล้วเวลาร้องเพลงเนี่ยมันจะ มันคนที่ร้องไม่เพราะนะครับก็จะเพราะเองเนาะถ้าเราปรับไมค์ได้นะฮะถ้าเสียงไมค์กับเสียง sound เสียง sound กับเสียงคนร้องเนี่ยนะครับถ้าเราปรับได้นะครับเสียงก็จะเพราะ นะเห็นว่าอยาก beat แล้วนะครับ ปรับยากนิดนึงนะครับสำหรับคาราโอเกะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับตู้สมัยก่อนนะครับตู้สมัยก่อนเนี่ยต้องมีบีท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 นี่นะฮะนี่คือของจริงนี่คือของแท้ นะฮะ บีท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 นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยนะครับนี่คือของแท้ของแท้นะฮะของแท้เลยนะฮะ มันเป็นของจริงนะครับ ของแท้จริงๆเลยนะครับ ที่วิดวิดน้องไปแล้ววิดเนี่ยอ่านี่คือคาราโอเกะของแท้นะฮะอ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับซาวก็ไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับ ไมค์นี่ก็ถือว่าชัดนะฮะชัดเจน ชัดเลยเลยครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับไปร้องนี่อิ่มนะครับเห็นไหมครับ ไมค์ผมเนี่ยกับปากกับผมเนี่ยไม่ได้ไอ้นี่กันนะครับ ก็คืออยู่ในระดับที่มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าจ่อปากแบบนี้นะฮะอ่าอยู่ลักษณะนี้เสียงจะออกมาชัดนะฮะบางคนนะครับจับไมค์เนี่ยนะหลายคนเนี่ยจับไมค์เนี่ยมันถ้าถ้าถ้าจับกำแบบนี้นะครับมันไม่ถูกไม่ถูกต้องเนาะนะครับกำหัวไมค์เนี่ยหัวไอ้ตะกร้อไมค์แบบเนี้ยร้องอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะจับไมค์มันก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเสียงจะออกชัดนะครับ ออกเต็มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกำตะกร้อไมค์เนี่ยบางทีมันก็จะดังแรงอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยจะไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มันจะออกแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดซาวนะครับ ลองซาวตัวเองดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ว่าจะใช้ได้ไหม จะลองดูนะครับ ซาวนี้คงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ของใครนี่เป็นซาวผมนะครับ ซาวเพลงผมนี่แหละ จะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่าก็ปรับเอานะครับ ปรับเสียงดังเสียงเบาเสียงหนักเสียงเบานะครับ เสียงซาวนะฮะเชิญเชิญเจตจำรูนย่อมือน้อมย่อมือน้อมมาขอพรน้ำเจ้าปู่และขอบุญน้ำคำอยู่สู้นาให้โด่งดังและบ่มีหยังมาวอนว่าหายมีแต่เราไหไก่โตหมากสองคำยาสองกอกแล่นลงเหลาเต่าลงหนองตามหีดของเด้อปู่เอ๋ยโชวันทูที่เออก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบหนักนะครับก็เล่นกันไปครับ เชิญ เจตจำรูนคนนี้ วันนี้ไหว้วอนบูชาเจ้าปู่เจ้าทินรักษา คุ้มครองป้องกันเพศไทย ให้อยู่ดีมีแห้งครอบครัวสุขสมดังใจ การงานสดใส ทุกเพศไทยอย่าได้แพ้วผ่านงานเพลงก็ให้โด่งดังทุกสิ่งที่หวังปู่จงเมตตา สำเร็จสมปรารถนาให้ดังก้องฟ้าทุกคนรู้กัน สองมือน้อยน้อยลูกขอก้มกราบกรานปู่ตา ประจำหมู่บ้านความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด บ้านเราฝ่ายดอเราฝ่ายคือไม้มองอยู่ฝากพ่อปู่พ่อจำมาคำซอยสู้ เรื่องโบหูให้พ่อปู่รู้ตนให้ลูกหลานจากคน อยู่เพื่อนคงบา เจตจำรูนคนนี้ ขอมาพึ่งพาใบบุญ ช่วยเหลือเกื้อหนุน คำจุนในทางที่ดี วิงวอนปู่ตา โปรดช่วยเมตตาปราณี ลูกหลานคนนี้ จะทำแต่สิ่งดี งาม คำเคยเว้า นอกเคยเว้าบ่ลืมเก้าความหลังฝากปู่ตาซ้อมทางเบิ่งแย่งแรงเศร้า สองมือเข่าเนื้อหัวย่อใส่เรื่องใดๆที่แย่ซอยแก่แนะนำพร้อมพอจำบ่ลำลวงทางเดินให้อยู่ดีมีแห้ง เฮ็ดหยัง ให้รวยล้น ให้รวยล้น ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีปกติก็จะมีจอนะฮะมีจอทีวีอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะเราก็จะนั่งนะครับร้องจ้องจอทีวีนี่นะครับใช่ไหมครับเป็นแบบนั้นนะฮะสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับสมัยสมัยที่รุ่งๆนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่นะฮะตู้หลักการทำงานของตู้คาราโอเกะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็ซาวผมนะครับเนี่ยเออจะปุ้งจะบีดอีกแล้ว อ่านี่คือของแท้ของแท้ถ้าไม่ปีดนี่ของแท้ โอเคนะอ่า พ่อลุงครับ พ่อลุงครับ พ่อลุงครับข่อยขอเส้นเราเจ้าจักขวดแน่มือนี้ข่อยหิวเราหลายแท้ๆเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งมือข่อยสั่น เบิ่งมือข่อยสั่น จักเป็นจังใดคันข่อยบ่ได้กินมันคือชีวิตข่อยนี่มันสิสั่นสั่นอยู่งักงักสั่นอยู่งักงัก สั่นอยู่งักงัก สั่นอยู่งักงัก คันใดจักเป็กจักแก้วจักขวดหรือว่าจะกักอารมณ์ก็ดีหัวอยู่อักอักหัวอยู่อักอักหัวอยู่อักอัก หัวอยู่อักอัก <laughs> อ้ว อันสุราเราเขาบอกว่ามันคือยาทาซีผิดหวังสมหวังการร่วมอยู่นี่จังแม่นมันคักจังแม่นมันคัก จังแม่นสูคัก จังแม่นสูคักผิดหวังกะกินสมหวังกะกิน เสียใจกะกิน ดีใจกะกิน เงินออกกะกิน บ่ออกกะกิน ถือเลขกะกิน บ่ถือกะกิน อกหักกะกิน วันเกิดกะกิน นี่หน่อยกะกิน นี่หลายแห่งกินโอ้ยเนาะ แม่นบ่ล่ะ อันสุราเมรยะมัชฌปมาทถาไปวัดไปว่าสูบอเคยรับไผลิ้นเราให้สูนันกำมับขอบคุณเด้อครับขออีกนะครับจักหน่อยนะครับได้ยกครับ ผู้ว่าครับ